นิสัยคนที่อยู่กับเราเขาเปลี่ยนไปจากการที่เคยตัวในสิ่งที่ง่ายดายที่เราให้นะจริงๆแล้วเขาแสดงได้ชัดเจนนะแต่เราต่างหากเราเป็นคนที่ยังมองและเข้าใจเขาให้โอกาสเขานะจริงๆแล้วทุกคนรู้พี่น้องขาทุกคนรู้ทุกคนเห็นในภาพความเป็นจริงแต่ความใจดีและจิตสำนึกที่ดีคิดว่าตัวเองมีดีกว่าแล้วก็มีความสามารถมากกว่าก็ยังจะอยากอุ้มเนาะอยาก support คนที่เริ่มนิสัยเสียนะมากๆได้จนเคยตัว ลืมเกรงใจเลยมองว่าเราโง่พูดอะไรก็ได้ยังไงก็ให้มันก็เลยกลายเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาคิดว่าเขาทำดีทำถูกเราจำเป็นต้องให้เขานะคะนั่นคือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ในมุมคนผู้ได้รับนะมีความรู้สึกแต่ใจจริงๆอ่ะไอ้คนที่ให้เนี่ยการแสดงออกนิสัยไม่ดีนิสัยเสียของเขาเนี่ยเราเห็นกันชัดๆเพียงแค่เราให้โอกาสเท่านั้นแต่ทีเนี้ยบางทีจงคิดพินิจพิจารณานะคะพี่น้องขา คนให้โอกาสคนน่ะ มันก็มีขีดจำกัดเช่นกันถ้าคุณไม่รักษาตรงนั้นไว้วันหนึ่งเวลาเขาปฏิเสธอย่าไปเสียใจ ย้อนคิดพินิจพิจารณาการกระทำของตัวเองที่มันทำให้เกิดขึ้นแบบนี้โทษแต่คนอื่น นะเป็นน้ำเต็มแก้ว คิดว่าตัวเองดีพอจนเขาต้อง support ตลอดชีวิต มันมีเหรอ มันได้กำหนดมาเป็น10ปีหรือ3ปี4ปีก็ตามมันก็ถือว่าโชคดีและอย่าลืมคนผู้ให้ไม่เคยได้รับอะไรจากใครทำเองหาเองให้เขาไปเองอันนี้เราก็พินิจพิจารณาถึงเวลาเราก็ต้องเป็นตัวตนของเรานะคะไม่ใช่ว่าตามใจโอจนเขาเหลิงสุดท้ายเราแย่หมดแรงหมดพลังหมดเงิน เราก็ไร้ค่าอยู่ดีแม่นบ่ ทำใจแปลงร่างตามสถานการณ์กับคนข้างหน้าที่เปลี่ยนไปนะบ่เห็นคุณค่าเฮาก็ทิ้งเราก็ปล่อยนะดึงคุณค่านั้นกลับมาอยู่กับตัวเจ้าของเด้อค่ะ ว่าแล้วก็ไปเนาะ